นครปฐม พ่อเมืองนครปฐม ข้าราชการ นักการเมือง ประชาชน พร้อมใจทำบุญตักบาตรต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นำข้าราชการ นักการเมือง ประชาชน ร่วมกันทำบุญตักบาตรหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณลานหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์ องค์พระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม นายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา นายสุนทร แก้วพิจิตร ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม นายเสรินทร์ แก้วพิจิตร นายกเทศมนตรีนครปฐม พันโท ดอกเตอร์สินทบ แก้วพิจิตร สสนครปฐมเขตหนึ่ง และประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมเป็นจำนวนมาก ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายแด่พระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป เนื่องในโอกาสต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ อีกทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล ความสงบสุขแก่ชีวิตและครอบครัว ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระเทพมหาเจติยาจารย์ รองเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ ได้กล่าวสัมโมทนียคถา พร้อมอวยพรขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แห่งองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดนครปฐม จงปกป้องคุ้มครองให้ชาวจังหวัดนครปฐมอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย และอันตรายทั้งปวงตลอดปีและตลอดไป นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้กล่าวอวยพรปีใหม่แก่ประชาชนชาวจังหวัดนครปฐม เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความมุ่งมั่นในการทำความดี โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ประกอบด้วยหลักความมีเหตุผล ความพอประมาณ และการมีภูมิคุ้มกันบนพื้นฐานเงื่อนไขแห่งความรู้และคุณธรรม มาเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิต เป็นหลักในการตัดสินใจเลือกที่จะทำหรือไม่ ทำในทุกๆกิจกรรม ทั้งที่เกี่ยวกับกิจการงานอาชีพ ขอให้ประสบความสำเร็จและได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดปีใหม่ News24 ปณิทัศน์ มามีสุข นางสาวปานิดามามีสุข ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน